สวัสดีครับ มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเกี่ยวกับกล้วยที่ กำลังจะตายพลายครับเขาเป็นอย่างไรมาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ปลูกกล้วยน้ำว้าไว้นะครับ เป็นกล้วยที่กำลังจะตายพลายครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อใบขึ้นประมาณสัก 5-6 ใบนี่แหละครับ เริ่มที่จะ มีใบแดงๆเกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ใบเหลืองๆนี่แหละครับ ใบเหลืองๆเกิดขึ้นกับกล้วยที่กำลัง เจริญเติบโตนะครับ เรียกว่ากล้วยสาวนั่นแหละครับ ก็เริ่มมีใบ ที่เหลืองๆครับปรากฏให้เห็นครับ ส่วนมากจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับส่วนมากจะเกิดกับกล้วยน้ำว้า นี่ครับลุงบุญก็ได้ตัดทิ้งไป โค่นทิ้งไปหลายต้นนะครับก็ออกแขนงออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ แขนงของต้นที่ มีเชื้อของกล้วยที่ตายพลายนะครับ ใบจะหยิกนะครับ ใบจะหยิก นี่ครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ใบจะหยิก นี่ครับต้นนี้ ก็เช่นกันครับต้นนี้ก็เช่นกันลุงบุญเคยตัดทิ้งไปแล้วนะครับหนึ่งต้นนี่ครับ ก็เริ่ม ที่จะเป็นกล้วย หนุ่มสาวขึ้นมาก็เริ่มที่จะบอกใบเหลืองๆอีกแล้วนะครับ ครับใบก็เริ่มเหลืองๆ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ต้นนู้นดูได้ชัดเจนนะครับ อันนี้ดูได้ชัดเจนมากครับ เขาจะมีอาการใบเหลืองสองแคมใบนะครับสองแคมใบ นี่นะครับ จะเกิดกับใบที่ อยู่ด้านบนนะครับ จะเกิดจากใบที่อยู่ด้านบนสังเกตได้ เห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ เป็นอาการของกล้วยที่กำลังจะตายปลายนะครับ ใบจะเหลือง นี่ครับ มักจะเกิดกับ กล้วยน้ำว้านะครับมักจะเกิดกับกล้วยน้ำว้า นี่ครับเพื่อนๆครับ มักจะเกิดกับกล้วยน้ำว้า ดินที่ มักจะเกิด ทำให้กล้วยตายพลายนะครับก็เป็นดินที่ มีลักษณะ ดินเหนียวปนดินทรายนะครับดินเหนียวปนดินทราย ลุงบุญได้วางแป๊บไว้เรียบร้อยนะครับ ให้น้ำเรียบร้อย แต่ก็ยัง เกิดอาการตายพลายนะครับ มักจะเกิดกับกล้วยน้ำว้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับลักษณะของใบครับ จะเหลือง เมื่อกล้วย เป็นกล้วยหนุ่มสาวนะครับ ประมาณสัก5 เดือน 4-5 เดือนก็จะ สังเกตเห็นนะครับ ไม่ว่าเราจะตัด ต้นทิ้งไปครับ เนี่ยครับตัดออกแบบนี้ก็ ยังมาเป็นอีกนะครับ เพราะว่าเกิดจากดินนะครับ เกิดจากดินซึ่งมีลักษณะดิน สีแบบนี้นะครับคล้ายเป็นดินเหนียวปนดินทรายนะครับคล้ายปนดินเหนียวปนดินทราย ก็ ถ้าดูเผินๆก็เหมือนกับว่าเขาจะเกิดสนิมในดินนั่นแหละครับ กล้วยต้นนี้ถ้าตัดนะครับ ด้านในจะเป็นสนิมแดงๆอยู่นะครับ ในเนื้อเยื่อของกล้วยนะครับ ก็ จะทำให้กล้วย ไม่โตนะครับ ทำให้กล้วยไม่โต ดินลักษณะแบบนี้นะครับดินลักษณะแบบนี้ จะปลูกได้เฉพาะกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่เขาจะไม่มีอาการตายพลายนะครับ กล้วยไข่กล้วยหอม เหล่านี้นะครับจะทน ต่อโรคของกล้วยตายพลาย เป็นอย่างมากนะครับส่วนกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าจะมีอาการตายปลายได้ เยอะมากกว่ากล้วยไข่และก็กล้วยหอมนะครับ ก็จะเกิดกับใบที่อยู่ด้านบนนะครับเหมือนกับนี่ครับ ใบด้านล่างจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากจะเกิดกับใบที่อยู่ด้านบนนู่นครับเหลืองๆเลยนะครับเกิดอาการสีเหลืองๆเลยนะครับ ก็นับมาจากยอดก็ประมาณสัก1 2 3 4 4ใบ5ใบตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนโน่นครับที่เหลืองๆไม่ใช่นะครับนั่นเป็นกล้วยหอมนะครับเป็นใบด้านล่างที่เขาหมดอายุจะปลดทิ้งนะครับ กล้วยหอมจะหามมากนะครับ ดินลักษณะนี้กล้วยหอมกล้วยไข่จะหามมาก แต่ไม่เหมาะ ที่จะปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ นั่นก็คือกล้วย ที่ปลูกในดินดำ ปนทรายนะครับกล้วยน้ำว้าจะอยู่ในดินดำปนทรายหรือว่าดินเหนียวไปเลยนะครับ แต่ดินเหนียวปนทราย จะไม่ค่อยเหมาะ กับกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า เขาจะเหมาะกับดินเหนียวจะมากกว่านะครับหรือว่าเป็นดินดำไปเลยนะครับ แต่ดินเหนียวปนทรายจะไม่เหมาะกับกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ครับจะทำให้เป็นตายปลายได้เยอะ กว่ากล้วยไข่หรือว่ากล้วยหอมนะครับ กล้วยไข่กล้วยหอมเขาจะปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับ ปลูกได้ทุกสภาพดิน นี่ครับต้นนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าครับก็เริ่มแล้วครับเริ่มมีอาการ ครับก็ ลักษณะของกล้วยที่ ตายปลายกับดินที่ปลูกนะครับ กล้วยน้ำว้าจะอ่อนแอจะเกิด โรคกล้วยตายปลายได้เยอะกว่ากล้วยหอมและกล้วยไข่นะครับ ดินที่ ทำให้เกิดโรค ตายปลายกับกล้วยน้ำว้านั่นก็คือดิน เหนียวปนดินทรายนะครับ หรือว่า ดินดำปนดินทราย ก็จะทำให้เกิดสนิมในดินนั่นแหละครับ จะมีสนิมดินทรายเกิดขึ้นเขาก็จะดูดเข้าไปในลำต้น ก็จะทำให้เกิดอาการ เกิดเป็นกล้วยตายพรายขึ้นมานะครับ ก็ ในการปลูกก็ สังเกตดินนะครับ มีลักษณะคล้ายๆเป็นดินเหนียว ปนดินทรายนะครับ ถ้าเกิด ในช่วงที่ฝนตกนะครับ อับ ชื้นดินแฉะๆก็จะเกิดอาการนี้ได้ไวมากนะครับ เกิดอาการนี้ได้ไวมากเมื่อ ฝนหยุดตกนะครับ ในช่วงหน้าแล้ง กับช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะเกิดอาการได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็คงไม่รอดนะครับ นี่เป็นอาการของกล้วยตายพราย มักเกิดกับกล้วยน้ำว้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากดินเหนียว ที่ปนทรายนะครับ ดินเหนียวที่ปนทรายในช่วงหน้าฝน ก็จะมีการเกิดกล้วยตายพรายขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ ก่อนช่วงหน้าแล้งหนึ่งครั้งครับ การแก้ก็ ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอวิธีครับลุงบุญยังไม่เจอวิธี ตัดทิ้งแล้วก็ยังมีอาการ เกิดขึ้นอีกนะครับ นี่ครับ ต้องตัดทิ้งโค่นทิ้งนะครับ ต้นโตแล้วต้นนี้นะครับ ต้นโตต้องยังโค่นทิ้ง แขนงแตกมาก็ใบก็จะหยิกนะครับ ใบก็จะหยิก ก็อยู่ในพื้นที่ ดินเหนียวปนดินทรายนะครับ ก็ดินเหนียวปนดินทรายเหมาะแก่การปลูกกล้วยไข่และก็กล้วยหอมมากกว่าครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ครับมาแนะนำเกี่ยวกับ กล้วยที่ตายพรายอาการและก็ดินนะครับ ครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากติชมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ